สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ PODCAST HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรกันอีกวันหนึ่งนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วได้ทำพอดแคสต์ที่เกี่ยวข้องกับความท้าทายในการบริหารทรัพยากรบุคคลในด้านต่างๆนะครับ โดยผมเริ่มไปแล้ว สอง ด้าน ด้านแรกก็คือเรื่องของการวางแผนอัตรากำลังคนนะครับ แล้วก็ที่เพิ่งจบไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ก็เป็นเรื่องของความท้าทาย ในเรื่องของการสรรหาและก็การคัดเลือกคนเข้าทำงานนะครับ วันนี้ก็จะมาคุยกันต่อในเรื่องของความท้าทายอีกด้านหนึ่ง ซึ่งเป็นอีกด้านที่สำคัญมากในการบริหารทรัพยากรบุคคลก็คือเรื่องของการพัฒนาพนักงาน ว่าในยุคนี้นะครับต่อเนื่องในอนาคตเนี่ย เอช อาร์ จะต้องเจอหรือพบปะกับความท้าทายในด้านไหนบ้างของการบริหารทรัพยากรบุคคลในเรื่องของการพัฒนาพนักงาน เราจะไม่พัฒนาพนักงานก็คงไม่ได้ถูกไหมครับ เพราะว่าองค์กรต้องเดินไปข้างหน้า ดังนั้นการที่องค์กรต้องก้าวหน้าหรือว่าเดินต่อไปในอนาคตเนี่ยนะครับ เราคงต้องมีการเตรียมความพร้อมในตัวพนักงานของเราให้พร้อมที่จะทำให้องค์กรก้าวหน้าไปสู่ความสำเร็จข้างหน้าได้ด้วยเช่นกัน ดังนั้นความท้าทายมันคงไม่ได้อยู่ที่ว่าเราจะจัดฝึกอบรมเรื่องอะไรแบบไหน แต่ความท้าทายคือ เอช อาร์ จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้อง matching อนาคตขององค์กรกับเรื่องของความรู้ทักษะความสามารถต่างๆในแบบใหม่ๆนะครับ ว่าองค์กรของเรายังต้องเพิ่มเติมในเรื่องของความรู้ทักษะรวมถึงความสามารถหรือพฤติกรรมใหม่ๆอะไรบ้าง ที่จะรองรับการเติบโตขององค์กรได้จริงๆหลายองค์กรยังคงใช้เรื่องของการหา training needs กันอยู่นะครับในยุคนี้ซึ่งเอาเข้าจริงๆผมว่ามันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ แม้ว่าบางองค์กรอาจจะบอกว่าโอ้มันเชย แต่ผมกลับมองว่าเครื่องมืออะไรก็ได้ครับ ที่องค์กรเราสามารถที่จะกำหนดเรื่องของการพัฒนาพนักงานได้ชัดเจน มีเหตุมีผลแล้วก็สอดคล้องกับงานที่ทำเนี่ยผมว่าใช้ได้หมดนะฮะ มันไม่มีเครื่องมืออันไหนล้าสมัยทันสมัยหรอกครับ มันอยู่ที่ว่าเราจะเอาไปใช้มันยังไงมากกว่าบางองค์กรพยายามติดตามความทันสมัยของเครื่องมือ แต่สุดท้ายแล้วก็ไล่ตามจนกระทั่งไม่ได้เอาเครื่องมือเหล่านั้นไปใช้ก็มีเยอะนะครับ ดังนั้นผมว่าท่านที่ทำงาน เอช อาร์ เราติดตามความก้าวหน้าของเครื่องมือได้ครับ แต่ว่าเราอาจจะต้องค่อยๆปรับใช้ให้มันสอดคล้องกับวัฒนธรรมขององค์กร สอดคล้องกับพนักงานของเราด้วยเช่นกันนะครับ ดังนั้นการทำ Training Needs ที่หลายองค์กรอาจจะยังคงมีการทำอยู่เนี่ย ผมก็มองว่าต้องทำให้มันสอดคล้องกับผลงานของพนักงาน ก็คือ Training Needs อาจจะทำในมุมของอดีต ในมุมอดีตแปลว่าอะไร แปลว่าผลงานที่ผ่านมาในปีที่ผ่านมาก็ได้ครับของพนักงานเนี่ย ปีที่ผ่านมามีอะไรที่เขาทำได้ยังไม่ดีนัก เราก็หยิบเอาสิ่งเหล่านั้นนะครับ มาวางแผนพัฒนาพนักงาน มันก็จะกลายเป็น Training Needs บางเรื่องอาจจะเป็นเรื่องที่เป็นจุดแข็งของพนักงานที่ต้องต่อยอดออกไป เราก็หยิบเรื่องเหล่านั้นมาวางเป็น training need ได้ แล้วก็วางแผนการพัฒนาต่อออกไปนะครับ ส่วนอีกมุมหนึ่งที่เราต้องมอง แล้วมันเป็นความท้าทายมากๆก็คือเรื่องของการไปสู่อนาคต สังเกตว่าเราจะได้ยินคำต่างๆ นานาในยุคนี้มากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคำว่า reskill upskill นะฮะ retrain คำเหล่านี้ก็เป็นคำที่แสดงให้เห็นถึงว่าเราต้องพิจารณาสิ่งที่เราทำอยู่ให้ดีอีกรอบหนึ่งว่ามันสอดคล้องกับอนาคตของบริษัทหรือไม่ ดังนั้นความท้าทายสำคัญในยุคนี้ก็คือ เอช อาร์ จะต้องมองเป้าหมายองค์กรให้ออก ว่าในอีก หนึ่ง ปี สอง ปี หรืออีก สาม ปีข้างหน้า บริษัทเราองค์กรเรากำลังจะมุ่งไปในทิศทางไหน กำลังจะต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือหรือเทคโนโลยีใหม่ๆอะไรที่จะต้องหยิบมาใช้บ้าง สิ่งเหล่านี้ครับมันมีผลกระทบยังไงกับความรู้ทักษะแล้วก็พฤติกรรมในการทำงานของพนักงาน อีกส่วนหนึ่งก็คือในอนาคตเนี่ยนะฮะผู้บริหารเราเอง มีไอเดียที่จะปรับเปลี่ยนเรื่องของวัฒนธรรมองค์กรไหม Core Value เราจะเปลี่ยนแบบวิธีการทำงานแบบใหม่หรือไม่ อันนี้ก็จะมีผลนะฮะต่อพฤติกรรมหลักขององค์กรอีกเช่นกัน ซึ่ง เอช อาร์ เองก็คงต้องพิจารณาในมุมนี้ด้วยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ต้องเอาสิ่งเหล่านี้ครับที่คุยกันมาเมื่อข้างต้นเนี่ยนะฮะมาวิเคราะห์ต่อครับ เพื่อวิเคราะห์หาอะไรหาความรู้ skill นะครับ รวมถึงพฤติกรรมที่มันสอดคล้องกับที่เมื่อกี้เราคุยไปก็คือวิสัยทัศน์เป้าหมายในอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้า รวมถึงค่านิยมหรือว่าวัฒนธรรมองค์กรที่เรากำลังจะเปลี่ยนแปลงไป ว่าในปัจจุบันเนี่ยมันมีอะไรบ้างที่เรายังขาดอยู่ list ออกมาให้มันเป็นองค์ความรู้ ตัวกรอบทักษะรวมถึงพฤติกรรมให้มันชัดเจน ว่าเราจะต้องมีอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ แตกยอดสิ่งเหล่านี้ออกมาเป็นรายวิชาก็ได้ หรือว่าจะเป็นมุมของสิ่งที่เราต้องพัฒนาพนักงาน เป็น skill ที่เราต้องพัฒนาพนักงานออกมาเป็นชุดชุดหนึ่งนะครับ หลายองค์กรเรียกว่า skill inventory ก็ยังใช้คำนี้ได้อยู่นะฮะ มันก็จะกลายเป็น future skill inventory ที่องค์กรจำเป็นที่จะต้องมี มันก็เป็นชุดชุดหนึ่งละ ดังนั้นพอถึงขั้นตอนนี้องค์กรเราก็จะมี performance development นะครับ skill ซึ่งเป็นชุดหนึ่งที่เราต้องพัฒนาพนักงาน โดยเน้นไปที่ผลงานของพนักงานที่เขาทำมาในอดีตกับอีกชุดหนึ่งก็คือเน้นไปที่อนาคตว่าพนักงานของเราจำเป็นที่จะต้องมีความรู้ทักษะหรือพฤติกรรมอะไรที่ต้องเพิ่มเติมเข้าไปอีกนะครับ ซึ่งเป็นองค์ความรู้ที่องค์กรยังไม่เคยมีมาก่อนนั่นเองนะครับ พอกรอบทุกอย่างลงตัวละ คราวนี้มันไม่จบแค่นี้ครับ ความท้าทายในตัวถัดไปก็คือ เอช อาร์ จะต้องหาวิธีที่จะทำให้ Line Manager เนี่ยนะครับ สามารถที่จะวิเคราะห์พนักงานของตัวเองได้ว่าพนักงานตัวเองเนี่ยจำเป็นที่จะต้องได้รับการพัฒนาในเรื่องอะไรบ้าง จาก list ข้างต้นนะครับ ว่าในอดีตผลงานเขาต้องพัฒนาอะไรเพื่อให้ผลงานดีขึ้น ในอนาคตในงานเดิม รวมถึงต้องเตรียมความพร้อม ในเรื่องอะไรบ้างเพื่อให้พนักงานคนนั้นๆนะครับมีเรียกว่ามีศักยภาพที่จะสามารถพัฒนางานของตัวเองแล้วรวมถึงพัฒนาตัวเองด้วยนะครับเพื่อให้ไปสู่อนาคตรองรับงานในอนาคตขององค์กรได้นั่นเองดังนั้น ในยุคนี้ครับ เอช อาร์ จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องฝึกรวมถึงโค้ชรวมถึง Facilitate ก็ได้ครับให้คำปรึกษากับ Line Manager ในเรื่องของการคิดวิเคราะห์ว่าวิธีการมองว่าพนักงานตัวเองยังขาดความรู้ขาดทักษะอะไรบ้างเนี่ยเขาต้องมองกันยังไงอันนี้เป็นความท้าทายแบบเรียกว่าสุดๆเลยก็ว่าได้นะฮะเพราะว่า Manager ส่วนใหญ่มักจะชอบใช้ความรู้สึกของตัวเองมองลูกน้องตัวเองแล้วก็บอกว่าคนนู้นไม่ดีอย่างโน้นดีอย่างนั้นเพราะฉะนั้นต้องพัฒนาไอ้ตัวนั้นบ้างตัวนี้บ้างซึ่งบางทีมันก็ออกมาแบบสเปะสปะไม่เป็นระบบดังนั้นเพื่อทำให้เป็นระบบมากขึ้น เอช อาร์ คงต้องตีกรอบให้ชัดนะครับว่าผลงานรวมถึงอนาคตเราจำเป็นที่ต้องมีทักษะในกรอบหลักสูตรอะไรบ้างแล้วก็นอกจากหลักสูตรอาจจะเป็นเรื่องตัวอื่นก็ได้นะครับ skill กับพฤติกรรมหลักที่ต้องเปลี่ยนแปลงแล้วก็แตกมันออกมาเป็นมุมที่จะต้องพัฒนา หลังจากนั้น เราคงต้องหาเครื่องมือแล้วล่ะครับว่าในกรอบวิชาหรือว่าความรู้ทักษะหรือพฤติกรรมเหล่านั้นนะครับต้องมีเครื่องมืออะไรบ้างที่เอามาใช้ในการพัฒนา หลายคนมองแค่เพียง training คือหลายองค์กรเนี่ยปัจจุบันนี้เวลาตั้งงบก็มองแต่เรื่องของการ training บางองค์กรก็คือพูดคำว่าพัฒนาพนักงานเมื่อไหร่มองไปที่ training อย่างเดียวเท่านั้นซึ่งในยุคนี้ผมมองว่า training มันกลายเป็นเรื่องเรียกว่าท้ายๆเลยนะครับคือในยุคนี้องค์กรที่ค่อนข้างจะก้าวหน้าเนี่ยเวลาเขาจัดฝึกอบรมเนี่ยนะฮะเขาจะจัดเฉพาะเรื่องราวที่องค์กรเขายังไม่ค่อยมีความรู้เรื่องนั้นน่ะแล้วก็อบรมให้กับพนักงานรู้เรื่องนั้นโดยไปจ้างหรือว่าเชิญวิทยากรข้างนอกที่เก่งเรื่องนั้นๆมาคุยให้ฟังมาสอนหลังจากสอนเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะเอาคนในนั่นแหละครับที่มีความเก่งกาจสามารถหรือว่าแสดงให้เราเห็นว่าพนักงานคนนี้หลังจากเรียนแล้วเขาเก่งแฮะเอาความรู้ไปใช้ได้จริงเนี่ยก็จะตั้งให้คนนั้นแหละครับเป็น internal trainer ต่อเลย เราจะได้ไม่ต้องไปสิ้นเปลืองเรื่องของงบประมาณแล้วเราก็สามารถจะให้เทรนเนอร์คนนั้นน่ะเอาความรู้ที่ได้เรียนจากอาจารย์ข้างนอกนะครับมาปรับเพื่อให้มันสอดคล้องกับบริบทขององค์กรได้ด้วยเพราะฉะนั้นความรู้ที่ internal trainer สอนให้กับพนักงานในองค์กรมันก็จะอยู่ในกรอบที่ว่ามีหลักการจากภายนอกพร้อมทั้งเอามาประยุกต์ใช้อย่างไรกับในองค์กรได้ด้วยนี่ก็เป็นเครื่องมือที่น่าสนใจอันหนึ่งในยุคนี้ที่ เอช อาร์ เองก็คงต้องพยายามสร้างสรรค์วิธีการพัฒนาพนักงานในหลายๆรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งที่เป็นที่นิยมมากขึ้นแต่ผมกลับมองว่ามันอาจจะไม่ค่อยสอดคล้องกับพนักงานในบางกลุ่มในหลายองค์กรเลยทีเดียวนะครับก็คือเรื่องของการทำให้พนักงาน self learning อะครับ ที่เรียกว่า self development อาจจะไป ตกลงแล้วก็ซื้อหลักสูตรที่เป็น e-learning นะฮะกับแพลตฟอร์มอะไรต่างๆซึ่งเดี๋ยวนี้ก็มีเยอะนะฮะทั้งประเทศไทยทั้งในต่างประเทศอ่ะมีเรื่องของการออกแบบหลักสูตรเหล่านี้ไว้ค่อนข้างเยอะเพียงแต่ประเด็นคือเราจะทำยังไงให้พนักงานทุกคนยอมที่จะล็อกอินเข้าไปแล้วก็ ปลีกเวลาช่วงหนึ่งอาจจะเป็นเวลาส่วนตัวนอกจากงานบางส่วนด้วยซ้ำไปเข้าเรียนหนังสือเพื่อทำให้ตัวเองมีความรู้เพิ่มขึ้นตรงนี้แหละคือความท้าทายเราจะไปผูกเอาตรงนี้กับระบบความก้าวหน้าสายอาชีพดีไหมเราจะไปผูกหลักสูตรที่พนักงานจะต้องเรียนรู้ให้ครบกี่เปอร์เซ็นต์ตามระยะเวลากับเรื่องของความก้าวหน้าในสายอาชีพหรือการเลื่อนตำแหน่งก็คงต้องเป็นเรื่องราวของแต่ละองค์กรนะครับที่จะต้องเอากฎเกณฑ์ต่างๆเหล่านี้เข้ามาผูกซึ่งก็จะสามารถกระตุ้นนะครับแล้วก็จูงใจให้พนักงานยอมที่จะเสียสละเวลาตัวเองนะฮะในการที่จะพัฒนาตัวเองผมมองว่าในยุคนี้ใครที่ไม่พัฒนาตัวเองนี่ผมว่าค่อนข้างจะต้องมีปัญหาสำหรับในอนาคตนะฮะในการทำงานในอนาคตเพราะสังเกตนะครับไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์เอ่ยพอดแคสต์ต่างๆบทความเดี๋ยวนี้มันมีเต็มทั่วอินเทอร์เน็ตไปหมดเลยดังนั้นองค์กรเองคงจะยากนะฮะที่จะรวบรวมเอาข้อมูลเหล่านี้แล้วก็มาจัดให้มันอยู่ในหมวดหมู่ซึ่งพอทำได้พอทำได้เสร็จแล้วมันต้องมีพนักงานที่มีจิตใจที่จะเรียกว่าใส่ใจในการเรียนรู้ เราอาจจะต้องหาคนแบบนี้ครับมันก็ไปกระทบกับเรื่องของการสรรหาอีกนะฮะว่าจะหาคนยังไงที่ใฝ่ใจเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาเข้ามาทำงานกับองค์กรก็เป็นความท้าทายที่ตามมานะครับอันนี้ก็คือเรื่องของการสร้างความตระหนักให้กับพนักงานนะฮะว่าเขาจำเป็นอย่างยิ่งนะที่ต้องพัฒนาตนเองเพราะอะไรเพราะว่าความก้าวหน้าของเขาทั้งในงานทั้งในอาชีพของเขาทั้งในอนาคตมันขึ้นอยู่กับการพัฒนาตัวเองของเขาด้วยนะครับ ก็ที่กล่าวมาทั้งหมดวันนี้ก็น่าจะเป็นความท้าทายของ เอช อาร์ ในยุคนี้นะครับตั้งแต่การตีกรอบว่าองค์กรเราจำเป็นที่ต้องพัฒนาในเรื่องอะไรบ้างหลังจากนั้นก็ต้องส่งเสริมสนับสนุนให้ manager ของเรารู้จักที่จะมองพนักงานให้ออกวางแผนพัฒนาพนักงานของตัวเอง ไม่ใช่ เอ อาร์ เอ อาร์ ก็อ้าวฝ่าย เอช อาร์ คุณก็ต้องมาพัฒนาลูกน้องผมสิซึ่งเอาเข้าจริงๆแล้วคนที่ทำหน้าที่พัฒนาลูกน้องนี่ไม่ใช่ฝ่ายบุคคลนะฮะเพราะฝ่ายบุคคลไม่รู้จักลูกน้องของ manager คนนั้นเลย manager คนนั้นต่างหากที่จำเป็นจะต้องวางแผนพัฒนาทำไงก็ได้ให้ลูกน้องเก่งขึ้นเพราะอะไรเพราะว่าเขาจะได้สามารถทำงานตามเป้าหมายในอนาคตขององค์กรได้ด้วย manager เองในการทำให้ลูกน้องเก่ง manager เองก็จะเก่งไปด้วยนะครับนี่คือตัวที่สองหลังจากนั้นความท้าทายถัดมาก็คือเรื่องของการ หาเครื่องมือนะมันนอกจาก training แล้วมันก็มีเรื่อง coaching mentoring นะครับการมอบหมายงาน self learning เยอะเลยในยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับแพลตฟอร์มต่างๆเกิดขึ้นเยอะแยะดังนั้น เอช อาร์ เองก็คงต้องดีไซน์ว่าหลักสูตรแบบนี้จำเป็นที่จะต้องมีวิธีในการพัฒนาอะไรบ้างหนึ่งเรื่องอาจจะมีมากกว่าหนึ่งวิธีก็ได้นะครับอันนี้คือความท้าทายอีกตัวหนึ่งนะฮะสุดท้ายก็คือเรื่องของการสร้างความตระหนักให้กับพนักงาน รู้ตัวว่าเขาจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องพัฒนาตัวเองด้วยส่วนหนึ่งนะ ถ้า manager เองลืมวางแผนหรืออาจจะไม่ได้โฟกัสเรื่องการพัฒนาพนักงานมากนักตัวพนักงานเองนั่นแหละ ที่จำเป็นจะต้องเดินเข้าไปคุยกับนายตัวเองว่าเขาอยากจะพัฒนาแบบไหนอย่างไร เพื่อจะโตไปในสายอาชีพอะไรที่เขาต้องการในองค์กร นี่ก็คือความท้าทายนะครับในเรื่องของการพัฒนาพนักงานของคนทำ เอช อาร์ ในยุคปัจจุบันนี้นะครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ